สิพามาชำกอไผ่บงหวาน ที่ตาตอนไว้นะครับ ได้ตัดมาชำเรียบร้อย กิ่งที่ออกฮากก็มี ตัวบ่ทันได้ออกฮากก็มี ก็จำเป็นต้องตัดนะครับ เพราะว่ามันแห้งตอนช่วงฝนสิเบิดฝน ก็ตัดมาก็เอามาแช่น้ำยาเร่งรากนะครับ ก็คือกะปิกับน้ำเครื่องดื่มชูกำลัง แล้วก็ผสมผงไตรโคโรมานะครับ กันเชื้อรา อุปกรณ์การชำก็สิมีแกบดำนะครับ ดินปลูกผสมกัน ถุงดำ สิมีถุงห่อน ถุงขาวนะครับ เอามาปิด มัดปิดปากเพิ่นนะครับ เดี๋ยวนี้ปิดกิ่งเพิ่น เพื่อลดการคายน้ำ แล้วก็เร่งให้ฮากออก ก็มาเบิ่งผลงานที่เฮ็ดไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ตัวนี้สิได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ ตัวนี้ก็ไล่เลี่ยกันครับ อาทิตย์กว่าๆ เพราะว่ากลับบ้านอาทิตย์ละครั้งก็ตัดมาชำ ตัวนี้ก็สิประมาณ 2 อาทิตย์แล้วนะครับ กิ่งตอนเพิ่นมามีฮากมาก่อน แล้วก็เอามาชำเพิ่นสิติดง่าย สังเกตว่าเพิ่นสิแตกยอดแล้วครับ ฮากน่าจะเดินแล้ว พวกนั้นสิเป็นกอไผ่บ้าน ไปตัดกิ่งเพิ่นมาชำ ตัวนี้เริ่มแตกแล้วครับ ก็ขอจัก 50 กิ่งก็พอครับ บ่ตั้งเป้าไว้หลายดอก เพราะว่ามันก็เฮ็ดยากอยู่ผมว่า อีกไผ่เลี้ยงอีกประมาณจัก 50 กิ่งนะครับ ตัวนั้นก็สิไปแยกเหง้าไปปลูกทางบ้านนะครับ ทางบ้านอุบล สิเฮ็ดไว้ก่อนหน้านั้นอีกก็มีครับ ปีที่แล้วครับ ตัวนี้ตัดกิ่งสางกอก็เลยเอากิ่งเพิ่นไปชำเสียบขี้ดินไว้นะครับ ได้ประมาณ 10 ต้น ที่เหลือปีกายนะครับ นี่ออกหน่อแล้วครับ ไผ่บงหวานกินสดได้นะครับ บ่มีสารไซยาไนด์ คนที่เป็นโรคเกาต์โรคหยังก็กินได้ บ่ปวดแข้งปวดขาครับ แซ่บคือยอดบักพร้าวอ่อนเนี่ย เอาครับ รอชมผลงานตอนต่อไป